สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติม Channel นะคะ วันนี้มาดูเสี่ยเนกนะคะ เอาเจ้าบราวนี่ออกจากคอกมันคืนนะคะ เมื่อวานมันแอบเข้าคอกวัวเรานะคะทุกคน <laughs> มันดูหน้าตามันนะคะ แต่ตัวดำๆมันแอบเข้าคอก ไอ้บัวกับอีแตงออนนะคะ
โอ้ไปสาธิตเนาะ <laughs> อีกเนาะ นี่จะไปสาธิตโมลอนี่
กดอิสาธิต
เออไปยาไปสาธิตแล้ววิ
ดูนะคะเจเน็กทำการตัดไม้นะคะ ให้เจ้าบราวนี่มันไปคอกมันคืนนะคะ ทุกคน มันอาจจะมืดหน่อยนะคะ ตรงนี้เพราะว่ามันย้อนแสงเนาะ นี่นะคะก็ มีกระดิ่ง ล่าสุดเจ้าของซื้อกระดิ่งมาไว้หมก2 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคนวัวไม่ได้ใส่สักทีนะคะ <laughs> หมกไว้บนห้องค่ะ นี่นะคะมัน ดูหน้าตามันนะคะแอบเข้าคอกเอ๊ะทำใส่อีก แอบเข้าคอกวัวเรานะคะ <laughs> เพราะว่าปกติมันจะมาอยู่กับเจ้าทุเรียนโคกนี้นะคะ แล้วมันก็นอน มันชอบนอนตรงนี้ใช่ไหมทุกคนมันก็เอาหัวลอดมานะคะพอมันลุกมาปุ๊บ มันก็ขยับมาฝั่งนี้นะคะ ทุกคน ลักลอบเข้าคอกเขา เองไง อยู่คอกเองเลย อยู่คอกเองเลย ทีนี้ทำการตัดไม้อยู่นะคะ ว่า ผู้บ่าวนนท์ให้ผู้บ่าวนนท์แกะเชือกมาให้มันเข้าไปฝั่งโน้นคืนนะคะทุกคน น่าอยู่คอกเขาทำหน้าตาเฉยอีก ไปเลยไหนบ้านยังอยู่ไหน อยู่บ้านยังคืนเลย <laughs> มันแอบลักลอบเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทุกคน แต่เมื่อวานไม่มีใครเอามันออกนะคะ เอาค้อนมาแล้วนะคะตอนนี้ แงดได้แล้วเนาะ อย่าแอบลักลอบเข้ามาอีกนะเอ็ง บัวอย่าทำน้อง มาแล้วนะครับ ใบเกตัดไม้นะครับ จับอีก อ๋อ เอาถ่ายวนทอนไม่ทำงาน บัวอย่าไปใกล้มานี่ บัว มานี่เลย เออดูค่ะ <laughs> มันพากันกลัวนะคะ พากันถอยมาเต็มเลย บัว คำนั้นเองออกไป ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ทำประตูคอกใหม่ประมาณ 1 ชั่วโมงได้นะคะ <laughs> ไล่มันแยกคอกนะคะทุกคน ต้องไล่มันแยกคอก ทุเรียนไป แน่ๆ ดูมันไม่ยอมไปนะทุกคน มันติดกันเจเลยนะคะ ดูนะคะ ต้องไล่สกัดทั้งสองคนนะคะทุกคน บัว บัวไปอยู่คอกโน้น ไปเลย เออ สกัดมัน สกัดมัน โอ้ สกัดมัน ดูผู้บ่าวนนท์นะ นี่ แยกคอกกันแล้ว เข้าคอกอีกนะ อันนี้เจ้าบัวนะคะ บัว บัวเรานะคะทุกคน ดูทำประตูคอกให้อย่างสวยค่ะทุกคน ใช้เวลาทำประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ สองคนนะคะ <laughs> เรียบร้อย สองคน 1 ชั่วโมง นี่โอนหัวอาหารยังอยู่ตัว ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นันแม่น้องไอติมด้วยนะคะ